สวัสดีครับ อยู่กับผมโรมช่องชีวิตวัยรุ่นนะครับ วันนี้จะพามาดูเก็บมะเขือนะครับ สาวๆเก็บมะเขือนะครับ อาจจะเสียงดังหน่อยนะครับ เพราะว่าเจาะน้ำบาดาลอยู่ครับ นี่ครับ มะเขือสวยๆครับ พามาดูสาวๆเก็บมะเขือครับ เออ เออ ได้เยอะหรือยัง พามาดูสาวๆเก็บมะเขือครับ มะเขือสวยครับ เสียงอาจจะดังหน่อยนะครับ อ้าว เป็นยังไง ได้พอกินน้ำพริกยัง อ้าวลุก
มันร้องไห้แล้ว
<laughs> สาวกิ๊ก อันนี้สาวแล้วครับ
สาวเหลือน้อย
สาวเรือน้อยครับ เก็บมะเขือจนร้องไห้ครับ ดูดิเนี่ย นี่ครับลูกที่สวยครับ จองได้ครับ เข้ามารับถึงไร่ได้นะครับ ได้พอได้กินกักยัง
โอ้ย
<laughs> อ่ะ
ไม่มีแรงดึงแล้ว
ไม่มีแรงดึงเลยเลยไม่ได้กินเหล้าอ่ะ เอาฝากหน่อยกดไลค์กดแชร์ ฝากกดไลค์กดแชร์พูดหน่อย
ค่ะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
เก๊กฝากหน่อย
ไม่พูด
เร็ว
ไม่พูด
เร็ว
ไม่พูด
พูดดิ กดไลค์กดแชร์
บ่
เร็ว
บ่ อย่าพูดนะ
นี่ดูนี่คือเซียนนะครับ หาตัวจับยากนะครับตัวนี้ <laughs> มือโปรครับใครๆก็ต้องการตัวครับ กดไลค์กดแชร์ให้หน่อย
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
subscribe ด้วยช่องอะไร
บลู
อ้าวช่องผมอะ ชีวิตวัยรุ่น
เออ ไปเก็บเถอะเดี๋ยวไม่เก็บ
ไป ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ฝากติดตามครับ